เด็กๆ คะ ก่อนหมดคาบวันนี้ครูขอให้เด็กๆ ไปสืบค้นข้อมูลสิ่งที่ตัวเองสนใจ และทำ mind map ส่งครูในระบบออนไลน์ที่ครูตั้งไว้นะคะ
ของขวัญ เดี๋ยวพักเที่ยงเนี้ย เราไปทำงานที่ห้องคอมกันไหม เย็นเนี้ยแม่เราจะพาไปบ้านคุณยาย เราจะไม่มีเวลาทำงานส่งครูไหม ได้เลย
ไปไปยิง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  ลุยดิลุยลุยลุย ยิงยิงยิงเลยยิงเลย
องศา เบาๆหน่อย เราทำงานอยู่
เออขอโทษขอโทษ
แล้วเธอไม่ทำงานส่งครูไหมเหรอ ถ้าไม่รีบทำอ่ะ งานไม่เสร็จเราไม่ช่วยหรอกนะ
เลิกเล่นก็ได้โถแค่นี้ก็บ่น
องศาเบาๆหน่อยมันดังเกินไปแล้วนะ
เธอนี่ไม่มีอารมณ์สุนทรีซะเลย
โอ๊ยทนไม่ไหวแล้ว ไม่ทำแล้ว องศาเธอทำให้แสนดีโกรธแล้วนะ
องศา แสนดีโกรธจริงๆนะเนี่ยเห็นไหม เตือนตั้งหลายครั้งแล้วไม่ยอมฟังบ้างเลย
เตือนตอนไหนเรายังไม่ได้ยินเสียงไหนสักแอะเลย แล้วจะทำยังไงเนี่ยแสนดีกดเราจริงๆละ แล้วเราจะขอลอกการบ้านใครเนี่ย
เรามีไอเดียดีๆแล้ว นายลองทำการ์ดขอโทษแสนดีเลย รับรองแสนดีต้องดีใจแน่ๆ
ลองก็ได้แต่ดีแน่นะ
ใครเปิดโทรศัพท์ครับ ปิดแจ้งเตือนแล้วก็ปิดเสียงด้วยนะครับ เอาละครับ ใครส่งข้อความครับ สารภาพมา แสนดี หนูเป็นคนส่งข้อความเหรอครับ
ครูไม้คะ หนูไม่ได้เป็นคนส่งข้อความค่ะ องศาเป็นคนส่งค่ะ ส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จนหนูหัวจะปวดแล้วค่ะ
เอาละองศาลุกขึ้นครับ ไหนครู่ขอดูหน่อยครับ
คือเมื่อวานผมทำเสียงดังในห้องคอมครับ แล้วแสนดีก็โกรธผม ผมเลยทำการ์ดขอโทษแสนดีครับ แต่แสนดีเขาไม่ตอบผมเลย
องศา มารยาทในการใช้ห้องคอมที่องศาต้องจำให้ขึ้นใจ องศาต้องไม่รบกวนการทำงานของคนอื่นนะครับ และอีกข้อที่สำคัญมาก องศาไม่ควรเอารูปของแสนดี หรือใครก็แล้วแต่ มาตัดต่อโดยไม่ขออนุญาตนะ
ใช่ ที่เราไม่หายโกรธเธออ่ะ เพราะเธออ่ะเอารูปเรามาแต่งเล่น โดยไม่ได้ขอแล้วยังจะโพสต์ลงไลน์กลุ่ม ให้เพื่อนๆอ่ะมาล้อเราอีก
ทีนี้องศาเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมแสนดีถึงยังไม่หายโกรธสักที การที่องศาทำความผิดอะองศาควรไปขอโทษแสนดีต่อหน้านะครับ มันเป็นการแสดงความจริงใจที่ดีกว่า
ผมขอโทษครับครูแล้วผมก็จะไปขอโทษแสนดีด้วยครับ
ดีครับ
เห็นไหมเราเตือนนายแล้ว
หรอ เตือนกี่โมง
ต้องให้ความเคารพและมีมารยาทในการใช้พื้นที่สาธารณะนะครับ
ไม่รบกวนผู้อื่นและไม่นำภาพหรือข้อมูลของผู้อื่นมาใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ